ถือเพิ่นนะล่ะ ถือเพิ่นนะ โดนเกียร์ถือมือเด้อ ปลาเพิ่นพอ ปะปะ สองโตพู นุ้ยพู ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันทุกคน สบายดียามเช้าๆแต่ก็มีเช้าไปเลยตอนนี้ก็ตะเว้นขึ้นละตอนนี้ก็กำลังสิไปเกี่ยวข้าวอยู่หน้าพุ่นละมื้อนี้ก็หลังจากมาแต่พุ่นละมาแต่โทเฮ้อ ก็มาเกี่ยวข้าวคือเก่าวันนี้ นั่นยางมาได้สักพักแล้วจะไปใหม่ก็เมยละนั่งละ ไปลุกยางต่อ สบายดีไหมล่ะ ฮะ
มาหน้า
สบายดีไหม
สบายดีนี่มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าว
เออ
เกี่ยวข้าวอยู่เชื่อ
เกี่ยวข้าวที่หน้า
หน้าเพ้อ
หน้า อืมหน้าเราปู
หน้าปู้ เบิ่งหนูเหี่ยวจะยิงเฮ้ย เอฟ ซี เบิ่งหนูเหี่ยวรอดแล้ว สาวเหี่ยวว่องแล้ววันนี้เหี่ยวรอดเล่มหนึ่งแล้วฮะ
เฮ้ยน้ำเบิกว่าสาวงอ
โอ้ขอสาวเหี่ยวว่องโลด
อืม
เอาหมกนี่
เฮ้ยน้องเทวกับมาเทวะ
โอ้ฮอตโคแล้วบาทนี่ นี่ จับแน่นๆเด้อ จับแน่นๆเด้อ มาคอยจับมา จับไปน้ำซะ ไต่โค เอ้ยอ่านวิทย์แล้ว เอ๊ะมาหอดผีไปเธออองเฮออุ้มแล้วปะนี้ เลือกเป็นอันนี้ฮะ บอก กระเดียวลงยางฮอนหน้ากระเดียวอะ ฮะ บอก โอ้ ภาระของควายแท้ๆแหละเนี่ยนี่ เอาฮอนหน้าแล้ว โอ้โอ้ ตกน้ำพาย ตกน้ำพายเลย โอ้เบิ่งทางฮะ ไปไม้โหควันแล้ว นั่นมาหอนหน้าพอไปยามลานแล้วพุ่นนะฮะขี่รถไปยามลานแล้ว อืม เอาเร็วฮอนด้าหักลงหรือขึ้นมาเอาน้ำ ขึ้นมาเอาน้ำ
หน้าค่อยกะ
อะไร
อืม
ฮอดละ
หอยแล้ว
เจ้านางเจ้ายางฮอดหน้า
อืม
อุ้ยพอเก่งกระโดด
เดี๋ยว
อะไร บีเธอค่อยอองเลย
เอา เอากระลงลงลง
<laughs> ลงแล้วก็ยาง
อืม
แล้วก็อองอี
อืม
แล้วก็ยางโอ้อองยางอองยางไป หอดหน้าจะได้ปะ ชั่วโมงนึงยังหอดหน้ากะ เอาก่อนสิลงเกลียวเข้าก็เติมพลังก่อน เติมพลังโดยไปเลยนี่
ข้าวแบบมาส่ง
ตำมะโถ นี่ ตำมะโถหน่อยนึง ไปกิน ใจยิ้มดูเด้อ <laughs> เดี๋ยวคอยสิเห็นแค้ว อืมแซ่บอยู่ แซ่บมั้ง วันนี้กินข้าวแล้วลงเกลียวข้าววันนี้ สาวไฟใหม่ย่างก่อนแล้วพู ถือเพื่อนอะไร ถือเพื่อนนะ
เกี่ยว
เกี้ยวแล้วก็ไปเลย
กาขนม
ขนม
โอ้กระน้ำ
โอ้
น้ำกิน
ถือน้ำลงกิน ผู้เขาไปชอบฮอนด้ารจนาบ่มารจนาห้องเฮน
น้ำปลา
เอาเกี่ยวกันบ่
ฮะ
เจ้าจะเกี่ยวบ่ เกี่ยวเป็นจับดี
อืม
ลองเกี่ยวถือมือเด้อ โอ้เกี่ยวได้อยู่ใช่เนาะ โอ้ฮอนด้าเพื่อชอดนาก่อนหมู่ละฮะ เฮ้ยสไปไม้เกี่ยวก่อน
ปะเอ็น
ปลาจะดีเด้อ นั่นปลาบ่งามแล้ว
เมืองกับประเทศเข้า
โอ้พนุ่งชงกระชันฮอนด้า
นกเชิญอยู่
เชื่อมันเนี่ยเชื่อโกมละ
จอน
โอ้เวียนอันเพิ่งทางแข็งทางขา
มันนี่
โอ้ใครแล้วเวียนไปยิงเนาะเวียนขาลายเวียนแข็งลายเด้อ
ยังไม่ใช่
มาพี่มาพี่นะ เกี่ยวมาพี่
พระเจ้าสัตว์น้ำ
นายนะ
มันมัน
เอาแมงมันนี่ จับให้ไหม นี่ เขาได้แมงมันนี่ เห็นบ่ เคยกินบ่แมงมัน
เห็นแมงมันจิกเต
จิกกะแตนอันนี้นะ บ่ จะเบิ่งนั่นเลยเป็นจิกกะแตน ฮะแมงมันนะอันนี้ กินแล้วมันปะนะ นานปูมาแล้วล่ะขึ้นไป
เริ่มเรียน
แม่นปูได้ปลานะ
โอโม
ฮะ
จะเป็นตัวจับคือโม
ก็เอาเฮ้อละไปขึ้นถ่ายปูไปนะปูได้บ่ปลานะปู
คืออะไร อ้าว
ไป เอาวันนี้ก็ได้เวลาขึ้นละเทงแล้วตอนนี้ก็ สิบเอ็ด สิบสองโมงละเดี๋ยวขึ้นหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน เดี๋ยวจะได้กินกินไปเลยแล้ว
สาม
ถ้าอันพอพี่ได้พี่เลยก็น่าจะตำมาโทษละ ไป
มาดู
มามาลุ้นน้ำเดียว นั่นเลยเอาได้ปลาปลาพอพอ ปลาปะ สองโตพู นุ้ยพู ปลาปะสองโตเห็นเอาเลยกินปะนี่ ต้มส้มบ่
อึ่งให้
จะไปไหมถ้ากินไข่ปลาวะล่ะ ฮะ ไข่บ่ อู้มันขนาดเลยปลายามนี้นะ สองโตเลยเฟอร์แล้ววะ ยังอีกได้พี่ โอ้ลานหมานมานี่โอ้ ปลาไปเลยอันนี้สละ ปลาจะกลาง
เราจะปิ้งเด้
สามโต โอ้ไว้กินแมลงอันนี้ เอามีลายละ
เราจะปิ้ง
เอามันนี่ก็หามาชมบ่เห็นทุกคนเลยเห็นก็หั่งน้อย ก็เลยพี่เอามัน มาหาเบอร์มะขามนี่ละแล้วก็มะขามนี่มาต้มเชอ ต้มส้มไปสั่น เอาไหม
เอา
ได้บ่
เอาอีเด้อ
โอ้
เอาเอาก็จง
มะขามนะพวก
เชื่อแล้วเชื่อแล้วแล้ว
ขาม
ยายแบบนี้
บ่ได้เบอร์ ปูเต็มหม้อน้อย
โหมันค่ะ โอ้โห มอเยอะทำไมเชื่อเนาะ
เต็มหม้อน้อยเลยบัดนี้ เอาบัดนี้เป็นหม้อใหม่หม้อน้อยล้นว่าซั่น เป็นเอาหม้อใหญ่มา
ดื่มน้ำกันเนาะ
โอ้โห แซ่บๆแบบนี้
นี่เชื่อน้ำมัน
แค่เลี้ยงตามบอก
แบบยัง
เอาต้มปลาสุกบัดนี้ ตำมะโทต่อ โอ้หลายเมนูได้มานี่ ตำมะโทเสื้อมาคิดดิบ ชุดนั้นนี่ปลาแดะก็มีครบ มะนาวก็มี พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟบัดนี้อ๋อตำมะโท ต้มส้มปลา ต้มส้มปลาปะปลาปะโนดพอคนเนาะแต่ปลาปะพี่เลยเด้อ ปลาธรรมชาติเด้อทุกคนเอ้ยถือลาด ถืออยู่เซ่พุ่นละ แซ่บแน่นอนปลาธรรมชาตินี่ อันนี้ก็โคคีมัน โคคีใส่แจ่วอันนี้ อ๋อมันทั้งหมดเลยตัวนี้
ตักหมดอะไรเนี่ยกระบอกบัตร
มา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 นี่ทุกคนข้าวเดียวเด้อผู้
อืมเขากินต้นนะ
จะไปไม้เฮ็ดไปเลยนี่ฮะ
มันชอบกินโหฮะละ
บ่ จะเฮ็ดพะละ
โอปา
กินโฮปลากินได้บ่โฮปลานะ แบ่งช่องผ้าผู้ทำบุญกับผ้าหนึง
แบ่งมา
แต่ Honda งอกแล้วจะงอกไปเลยนั่นนะฮะนั่งโคลอยู่ผู้ สงสัยบ่ได้กินโฮปลาน้ำสะไฟใหม่แหล้วแม่นบ่สะไฟใหม่ เจ้าญาติ Honda บ่ฮะ
ฮึ
มีแม่น
อยากไปกินหน้า
โอ้ Honda ขึ้นฮอดรถจะหน้า
บอ
มีแม่นบ่จ๊ะ
ไปพระบงอ่ะค่อยชูดหนึ่งโอ้
แม่นบ่
เอ้า
น่าญาติ
ช้อนนะเพิ่
ญาติปู่อีกแล้วบัดนี้ ญาติตะหมู่เด้จะไปใหม่ได้
โอ้ย ทำไม มันเป็นจะเอาแล้ว
เออ เอามากิน นั่น มักจำแจ่วได้จะไปใหม่ได้แม่นบ่
บอ
มีแม่นบ่จ๊ะ มักไปเลยจ้ะ มักกินก้างปลา
บอ
มีแม่นอีก
มากินโลปะ
มักกินโหปลา โหปลาก็ก้างปลาเลย
อืม มันเยอะเยอะนั่งหัวมา
กินกินกิน ส่วน เอฟ ซี กินข้าวแล้วไหม
ไม่ได้กินข้าวนี่
กินกับไปเลย
กินกับปลา
กับป่า
แบ่งนะ
ปลา
แบ่งแบ่งอันนี้แหละ
กินกับปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่
นั่น
โอ้ ตามปูแล้วบ่ปลาคอใหญ่นะ
แนะมัน
เออปลาคอใหญ่
ชอบมัน
มากินกิน
ปลาคอใหญ่ทำเองเลย
อืม ตำมาโทก็พูดแซ่บนี่
อย่าเอ็นเลยเฮ็ดนี่
อืมแซ่บเอ้ยโอ้โห ลืมเขาแล้วเอ้า
อืม
ข้าวใหญ่
จำมั้ง
เอ้า
คอยจะเบิ่งเฮวจะว่องนี่เจ้าละกินเอาเลยนี่นะ มันบีล้นเอานี่บ่ล่ะ บีล้นบ่ บีล้นบ่โอ้อย่ามาล้นจริงเอาหันบีแม่นเนาะ อืม
ว่องมาเลย
แก้ประตูโทษไหม
อืม หาหกมือแล้วบ่ ตอนกลางได้อล่ะ
เชื่อมะขามเลยกันโทษนะ
โอ้ขี่มันก็มันขนาดนี้
ทำไปเลยไหมน้องแรงนะ มันไม่เฮามาโดนต่อของคำเส้นตาเส้นตาใหญ่เลยมู
บอกจ้าหมดแล้ว
จับดึงจับดึงบอลเลยไหมตามันเลยไม่แค่
พ่อจะ
กำลังแห้งเลย
พ่อของลูกตกเลือดหน้าแล้ว
อืม
ตาไปนำอยู่
อืม มันขนาด <coughs> ปลาธรรมชาตินี่บีคือปลาเลี้ยงปลาว่อยนะยังบีคือปลาเลี้ยงนะ ปลาเลี้ยงนี่มันกินโหอาหารอันนี้มันกินแบบธรรมชาตินี่โอ้เป็นยอด อืมก็เราแล้วจะมากินก้างมั้งก็เราแล้ว <laughs> เชื่อเอาทางเฮาวองนี่ฮะ
ถึงมันก็ค้าง
ข้าวข้าว
อืมเปิดท้องมัน
ปิ้งไก่นะโอ้
ต้องแบบนี้
เนี่ย
โอ้มันนะก็รู้
เนี่ยสีมันมีเยอะ
เยอะแล้ว
น่าเชื่อนะ
แน่เยอะกินน้ำพอโหมัน
กินอะไร
อืม
เยอะ
อืม
บ้าก็เริ่ม ไม่ไรแซ่บ มีแกงไหม
อืม สดน้ำบ่ สดน้ำอาปะบ่ได้นะเจ้าเนาะ
อืม
จอยมันจิกเอาทั้งเหี่ยวกองเนาะ
อร่อย
โอ้ ผ่านนี้เพื่อเลยตะกลางบัดนี้โอ้ผ่านนี้ ขนาด
ยิวข้าวแห้งแล้ว
ไวกว่าพาเฮาแล้วจ้ะ
ใช่พอใช่มัน
เบิ่ง Honda เนาะบัดนี้เด้อ บ่มีสบายบ่ฮะ โธ่ตัวแฮมเพบัดนี้ Honda ขึ้นฮอดรถจะหน้า Honda นี่รถจะหน้าห้องเฮน
น่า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 
ไปเฮ็ดแบบนั้นไม่ได้ เกือบบ่
มันจะดีได้
เกือบน้ำแซ่บอ้าว
แซ่บกว่าบ่
ไปกินน้ำแค่ละ
น้ำเปรี้ยวตรงนี้ เปรี้ยวทุกคนนะ ทางย่านนะผม ที่เราชุด
ไหน ทำก็เยอะ
ชุดห้าชุดห้าฟางย่านนะ
เดี๋ยวนี้มันกินมันเยอะ มันก็เยอะแล้ว
ก็นั่งยังยออยู่เลยวันนี้นั่งจะดีเหรอ อ่า เดี๋ยวคือวันที่แล้ว เดี๋ยวคือวันที่ยังน้อยแล้ว
ได้ให้มันเยอะเลย
อิ่มแล้วค่ะ
วันนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนแล้วก็จะได้ลงไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอีกแล้ววันนี้โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพอกันไหมสบายดีเอาเพื่อกินข้าวอีกแล้วล่ะ ฮะท่านอิ่มบ่ ปิดคลิป
ให้หน้าพอจะไม่ได้บาย